ข่าวดีสำหรับเกษตรกรที่มีที่ดินเป็นที่สปก 4-01 นะครับ เพราะว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมจะประกาศในราชกิจจานุเบกษาอนุญาตครับให้เปลี่ยนที่สปก 4-01 เป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับ ทั่วประเทศเลยนะกว่า 22 ล้านไร่จำนวนกว่า1 ล้าน 6 แสนราย เอกสารสิทธิ์รวมกว่า2 ล้าน 2 แสนฉบับเลยทีเดียวนะครับ โดยจะเริ่มทยอยเปลี่ยนเป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม 2567 เป็นต้นไป คาดว่านะครับจะใช้เวลาในการเปลี่ยนครบทุกรายภายใน 5 ปีครับ และต้องย้ำนะครับว่าโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนั้นก็หมายความว่ายังไงซะนะครับที่ดินนั้นก็ยังคงต้องใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตรกรรมนะครับและสามารถเปลี่ยนมือระหว่างเกษตรกรได้ตามที่กฎหมายกำหนด โดยมีข้อแม้นะครับว่าต้องมีการปลูกไม้มีค่าตามสัดส่วนที่สปก.เขากำหนดด้วยนะครับ และสามารถเอาโฉนดนี่นะครับไปค้ำประกันเงินกู้กับสถาบันการเงินได้โดยเฉพาะสถาบันการเงินของรัฐครับ และที่สำคัญครับคนที่จะถือโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนั้นต้องถือครองที่สปก 4-01 และทำประโยชน์มาไม่น้อยกว่า 5 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นครับเกษตรกรที่มีที่สปก 4-01 และต้องการจะเปลี่ยนเป็นโฉนดเพื่อเกษตรกรรมนะครับก็ไปติดต่อได้ที่สำนักงานสปก.ทุกจังหวัดหรือจะหน่วยบริการเคลื่อนที่ของสปก.ก็ได้หรือเอาง่ายๆครับเข้าไปลงทะเบียนที่ระบบออนไลน์นะครับ www.alro.go.th ครับ และนี่แหละครับเป็นสิ่งยืนยันว่าภาครัฐให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินและลดปัญหาความเหลื่อมล้ำของเกษตรกรไทยครับ